สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Cooking Guru นะครับ วันนี้นะครับเมนูของเรานะครับบอกได้เลยว่าจะคล้ายๆกับเมี่ยงคำครับ ที่เป็นอาหารว่างสไตล์โบราณนะครับ บอกได้เลยว่าเมี่ยงคำเนี่ยมีคุณประโยชน์เยอะมากๆเลยนะฮะ ถ้าถามผมนะครับสำหรับผมเนี่ยเมนูเมี่ยงคำอาจจะไกลตัวไปนิดนึงนะครับคุณผู้ชมเพราะว่าอย่างที่ทราบกัน ผักกับวัยรุ่นเนี่ยเขาไม่ค่อยถูกกัน แต่ว่าเวลาที่แหมเขามาจานใหญ่ๆเนี่ยเราก็จะต้องมองแล้วว่ามีอะไรที่ทานได้บ้าง เมี่ยงคำจริงๆแล้วเนี่ยน้ำเมี่ยงสำคัญมากนะครับรสชาติจะต้องหวานเค็มเปรี้ยวหลายรสหลายคำอยู่ในนั้นเลยนะครับ จากนั้นก็มีเครื่องประกอบหลายๆอย่าง ไม่ว่าจะเป็นมะพร้าวหอมๆนะครับ มีพริกมีแตงมีอะไรสมุนไพรต่างๆ เราก็จะเลือกอย่างที่เราชอบทานแล้วก็มาทานได้นะครับ อันนี้ก็แล้วแต่คุณผู้ชมเลยนะครับเอาละครับสำหรับเมี่ยงคำนะฮะคุณผู้ชมประโยชน์เยอะมากๆครับ ประโยชน์ของเมี่ยงคำนะครับได้จากน้ำอ้อยมะพร้าวถั่วลิสงแล้วก็กุ้งแห้งนะครับที่ใช้บำรุงรักษาธาตุดินนะครับแล้วก็มะนาวแล้วก็ใบชะพลูนะครับบำรุงรักษาธาตุน้ำนะครับหอมแล้วก็พริกนะครับที่อยู่ในเมี่ยงนะครับก็จะบำรุงรักษาธาตุลม แล้วก็เปลือกของมะนาวแล้วก็ขิงสดนะครับบำรุงรักษาธาตุไฟนะครับคุณค่าเยอะมากๆเลยนะครับเต็มเปี่ยมจริงๆครับเพราะว่าในหนึ่งคำที่คุณผู้ชมกินเนี่ยมีสมุนไพรเยอะมากเลยหลากหลายจริงๆและสมุนไพรแต่ละตัวนะครับก็ช่วยบำรุงมากมายครับช่วยให้ร่างกายแข็งแรงนะครับแล้วก็มีภูมิคุ้มกันที่ดีขึ้นนะครับและอย่างที่ทราบกันนะครับคุณผู้ชมว่าเมี่ยงคำเนี่ยประกอบด้วยน้ำเมี่ยงเครื่องเมี่ยงนะครับแล้วก็ใบห่อเมี่ยงนะครับแต่พอยุคสมัยเนี่ยเปลี่ยนไปครับกระแสการทำอาหารในรูปแบบต่างๆก็มีมากขึ้นนะครับวันนี้นะครับทำให้เมี่ยงคำนะครับถูกดัดแปลงไปหลากหลายเลยครับผม chef ประจวบก็เลยเข้าครัวนะครับทำเมี่ยงคำในรูปแบบใหม่นะครับจะพิเศษยังไงเนี่ยเดี๋ยวเราไปฟังพร้อมๆกันเลยครับ
เมี่ยงส้มโอกระทงทองไอ้นี่ก็คือลักษณะถ้าเราจะพูดถึงว่าได้กินเมี่ยงคำก็มีกระทงทองซึ่งเป็นตัวเปลือกของแป้งแล้วก็ในเวลาเดียวกันก็เราก็เอายำที่เป็นตัวเอกของส้มโอที่ว่ายำผลไม้แล้วก็มาใส่ในคำเมี่ยงออกไปนะมันก็จะได้มีความหมายของอาหารจานนี้ก็เป็นสามมิติเป็นเมี่ยงแล้วก็มีมันก็ยำส้มโอนะฮะแล้วก็มีกระทงทองเพราะปกติเรากินเมี่ยงก็แค่เคี้ยวคำแห้งๆกลืนลงไปแต่เราเอากระทงทองตัวนี้ใส่ลงไปมันก็จะเพิ่มน้ำหนักของในคำที่กินเฮ้ยอะไรมีกรุบๆแห้งๆกรอบๆอะไรทำนองนั้นครับ
เมนูของว่างแบบไทยๆนะครับเมี่ยงส้มโอดัดแปลงมาจากเมนูเมี่ยงคำนะครับโดยใส่เนื้อส้มโอรสเปรี้ยวอมหวานนะครับจัดใส่ในกระทงทองครบรสแน่นอนครับคุณผู้ชมครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับตอนนี้เราอยู่ในครัวกับ chef ประจวบเรียบร้อยนะครับแล้วก็เตรียมส่วนผสมอุปกรณ์พร้อมเลยนะครับกับเมนูเมี่ยงส้มโอกระทงทองปกติเนี่ยกระทงทองเราจะเห็นแต่ว่าข้างในเป็นแบบอ่ะครีมไก่หรืออะไรอย่างนี้เนาะ
ครับ ไส้เนื้อไก่ครับครับครับ
วันนี้มาแบบวัยรุ่นเลยนะครับ chef
<laughs>
วัยรุ่นสมัยอยุธยา
ก็ <laughs>
นะครับเป็นเมี่ยงส้มโอนะครับน่ากินมากๆแต่ว่าวันนี้คุณผู้ชมจะได้สูตรเด็ดถึงสองอย่างเลยหนึ่งคือสูตรน้ำเมี่ยงอร่อยๆกับอันที่สองก็คือกระทงทองทอดยังไงให้แบบขึ้นรูปกรอบสวยงาม
ครับ ครับ ถูกต้อง
วันนี้แหละ chef ประจวบเขาจะมาแบบโชว์สูตรเลยนะคุณผู้ชมนะมาขั้นตอนแรกนะครับคุณผู้ชมการทำกระทงทองนะครับนี่เลยเราใช้แป้งอเนกประสงค์ตรากบนะครับของ
ครับ
ที เอฟ เอ็ม นะคุณผู้ชมนะต้องบอกว่าตัวนี้เนื้อแป้งเนียนละเอียดมากๆแล้วก็สีขาวสวยเลยครับนี่แป้งอเนกประสงค์นะครับตรากบใส่ลงไปเลย ตัวกระทงของเราก็จะมีความกรุบกรอบนะครับแล้วก็มีน้ำหนักนิดหนึ่งนะเอาละ
ครับ
ตามด้วยแป้งมันนะครับแป้งมันสำปะหลังนะโอเคเอาละ ตามด้วยแป้งข้าวเจ้านะครับ จากนั้นนะครับตามด้วยไข่แดงนะครับหนึ่งฟองนะครับ อันนี้เป็นตัวช่วยน้ำปูนใสเนาะ
น้ำปูนใสใช่
ต้องช่วยนะครับเขาจะได้มีความกรอบนะครับ และนี่นะฮะก็คือหนึ่งในเคล็ดลับเลยนะครับของ chef ประจวบนะครับอัมพวากะทิ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับขาวข้นหอมมันเหมือนกะทิคั้นสดเลย เราก็จะค่อยๆผสมนะครับให้ส่วนผสมแป้งของเราเนียนเลย
ครับ
นะครับ
ระยะแรกๆแป้งเรายังเป็นก้อนอยู่แล้วก็ยังไม่เซ็ตตัวดีนะเดี๋ยวเราจะพักแป้งประมาณสามสิบนาที
โอเคครับคุณผู้ชมครับผสมได้แบบนี้ละเป็นเนื้อเดียวกันแบบนี้ยังเอาไปทอดไม่ได้
ครับ
นะครับ chef แนะนำให้พักทิ้งไว้ให้แป้งเขาเซตตัวอย่างน้อยประมาณสามสิบนาที
ครับ ฮะ
อ่าระหว่างนี้เดี๋ยวเราก็มาเตรียมอุปกรณ์นะครับตั้งน้ำมันรอไว้ได้เลยนะครับ
เดี๋ยวเราก็มากดอีกที ครับ
อันนี้คือลักษณะของแป้งที่พักได้ที่ใช่ไหมครับ chef อ่ะเดี๋ยวเตรียมไว้ก่อนนะครับเอาละครับคุณผู้ชมครับก่อนที่เราจะทอดนะครับต้องมั่นใจว่าน้ำมันของเราอุณหภูมิได้ที่นะครับและเรื่องของน้ำมันนะครับวันนี้เท็ดดี้และ
อ่า
chef ประจวบนะครับเลือกใช้นี่เลยครับน้ำมันผสมสูตรไลท์ตรามรกตนะครับทอดและผัดได้ในขวดเดียวสะดวกใช้ง่ายทำเมนูไหนก็อร่อยละครับ
ก็หลังจากที่เราพักแป้ง
ครับ
นะฮะถ้าอาจจะมีแป้งเป็นริมๆหรือเป็นก้อนๆเราอาจจะใช้ผ่านกระชอนก็ได้
อืม อ๋อไปกรองก่อนทีนึงนะอ่ะก็จะได้เนียนๆแบบนี้เลย
อ่าฮะโอเค ใช่
นะครับ
หลังจากที่เราใส่น้ำมันตั้งน้ำมันให้ร้อน ประการแรกเราก็จะเอาพิมพ์
ครับ
นะอันเนี้ย จุ่มลงไปในตัว
น้ำมันเลย
น้ำมันเพื่ออย่างน้อยๆก็คือให้เกิดอุณหภูมิร้อน ในนี้ต้องรอให้แบบเหมือนกับ ไอตัวตัวพิมพ์เนี่ยร้อนมากๆเลยนะ พอเรามาจี่ที่แป้งเนี่ยมันจะติดก่อนแล้วก็ก็จะไปจุ่มในน้ำมันก็จะร่อนออกมาได้
ครับ เอาละครับ พอน้ำมันร้อนได้ที่นะครับ คุณผู้ชมครับ พิมพ์ของเราที่เอาไปแช่ในน้ำมันนะฮะก็ร้อนเหมือนกันนี่ครับ
อ่า ครับ
ใส่ลงไปเลย อ๋อ พอเขาได้ที่ปุ๊บเขาก็จะหลุดออกไปเอง
ครับ
เอาละครับ ได้แบบนี้ปุ๊บเราทำเรื่อยๆเลยใช่ไหมครับ chef จนกว่าแป้งจะหมดเนาะ
ครับจนแป้งหมดอ่ะ เออแล้วแต่ว่าเราจะใช้ ในงานหรือว่าอาจจะไปทำขายมากน้อยขนาดไหน
ได้ครับโอเค ได้ปุ๊บเรายกลงนะครับ แล้วก็พักทิ้งไว้ให้เขาสะเด็ดน้ำมันทิ้งไว้เดี๋ยวเขาก็จะกรอบยิ่งขึ้นนะฮะคุณผู้ชมนะ
ครับเดี๋ยวเรามาทำ ครับ
โอเคครับ หลังจากที่เราได้กระทงทองมาเรียบร้อยแล้วนะครับ คุณผู้ชม ตอนนี้เนี่ยเป็นอีกหนึ่งสูตรเด็ดเลยนะครับ เราจะทำน้ำเมี่ยงอร่อยๆกัน
ครับ ถูกต้อง
แต่บอกได้เลยว่าง่ายมากๆ
<laughs>
ง่ายจริงๆนะฮะคุณผู้ชมครับเนี่ยเริ่มแรกนะครับ
ครับ
นี่เลยครับ น้ำมันผสมสูตรไลท์ตรามรกตนะครับ เดี๋ยวจะใส่อันนี้ลงไปผัดเลยนะครับ
ครับ
นี่เมื่อกี้เราทอดก็ใช้ขวดนี้
ถูกต้อง
ผัดก็ใช้ขวดนี้ขวดเดียวเนี่ยฮะ two in one เลยนะครับ ระหว่างที่รอตัวน้ำมันเดือดนะครับ คุณผู้ชม วันนี้เราจะใช้นี่เลยครับ ซอสปรุงผัดไทยตราโลโบนะครับ เข้มข้นอร่อยได้รสชาติผัดไทยอย่างลงตัวเลยแหละครับ แต่ว่าวันนี้เราไม่ได้ทำผัดไทยเรามาทำเมี่ยงก็ใช้ตัวนี้ได้เหมือนกัน
ครับ ได้ครับ
นะครับ ที่สำคัญง่ายสะดวกแล้วก็อร่อยมากๆเลยนะครับ นี่ผมเปิดออกมานะ ในซองเขาจะมี นี่ครับ ซอสผัดไทยแล้วก็มีถั่วลิสงให้ด้วย เดี๋ยวเราใช้ตัวซอสผัดไทยของเขาก่อนนะครับ
ครับ
โอ้โหสีสวยด้วยนะ chef นะ
อืม
เอาละครับ พอซอสเริ่มงวดนะครับ คุณผู้ชมเราจะมีอันนี้นะครับเป็นกุ้งแห้ง
กุ้งแห้งป่น
นะครับ แล้วก็อันนี้ถั่วลิสงนะครับ ที่อยู่ในซองซอสผัดไทยของโลโบใส่ลงไปด้วยเลยครับ หอมอร่อยจริงๆนะครับ ซองเดียวเขาให้มาครบทุกอย่างเลย เอาล่ะ เราผัดจนเข้ากันดีแบบนี้นะครับ คุณผู้ชม เพียงเท่านี้ก็จะได้น้ำเมี่ยงอร่อยๆแล้ว นี่ ดูซะก่อนสีสวยด้วย เอาละได้แบบนี้นะครับเดี๋ยวเรามาจัดใส่จานเสิร์ฟนะครับกับเมนูของเราในวันนี้นะครับเมี่ยงส้มโอกระทงทองครับ เรียบร้อยแล้วครับคุณผู้ชมครับมาวิธีการเสิร์ฟยังไงครับ chef
โอเคเดี๋ยวเราจะตักน้ำเมี่ยงกันแล้วกันนะ <laughs> แต่ว่าเรา
น้ำเมี่ยง อันนี้ยังคาใจอยู่ครับ chef หลายคนเขาสงสัยเอ้ยตกลงนี่ทุกวันนี้เราสามารถเอาตัวน้ำผัดไทยมาทำเป็นน้ำเมี่ยงได้เลยใช่ไหม
อ่าฮะ ก็ถ้าถามว่าได้ไหมก็ถ้า
ได้อร่อยเหมือนกัน
ใช่แต่นี้เราจะทำอาหารเนี่ยคือปกติเราก็จะต้องดูสูตรหรือว่าตำราเนี่ยของเรามีอะไรมั่งเครื่องปรุง
อืม ครับ
นะ
คือตั้งต้นเนี่ยส่วนผสมหลักคล้ายๆกัน
อ่า ครับ
แต่วันนี้เราต้องการความเป็นฟิวชั่นนิดนึงความสมัยใหม่นิดนึง
อ่าฮะ ครับ
เราก็เลยเอ้ยถ้างั้นเนี่ยเราใช้ผัดไทยไหมจะได้มีรสชาติที่แปลกใหม่แต่ว่าในเรื่องของความเป็นเมี่ยงลักษณะหรือว่ากลิ่นหอมต่างๆคล้ายกัน
อ่า เราไม่ได้เออเราไม่ได้ปรับอะไรที่ว่าให้มันแบบเป็นอาหารที่ว่าไม่ใช่ต้นฉบับ
อ่า
ก็จะเหมือนเมี่ยงทุกประการนะนะแต่ว่าเรามีเพิ่มส้มโอแล้วก็มีกระทงทองมาเป็น
ภาชนะห่อ
อ่าออฟเสิร์ฟเสริมอะไรเงี้ย
เราจะจัดเป็นคำๆแบบนี้ก็ได้หรือว่าให้เขามาตักกันเอง
อ่าอันนี้ก็เป็นเป็นอะไรที่เรานั่นอยู่
ก็ได้เหมือนกัน นะครับ เอาละครับ เรียบร้อยแล้วนะครับคุณผู้ชมครับกับเมนูอร่อยๆในวันนี้นะครับเมี่ยงส้มโอกระทงทองนะครับต้องบอกเลยว่า chef ประจวบวันนี้สุดยอดจริงๆนะครับ <laughs> มารังสรรค์เมนูของทานเล่นนะครับที่มีประโยชน์ให้นะครับวันนี้คุณผู้ชมได้สูตรเมี่ยงส้มโอกระทงทองไปแล้วนะครับลองทำตามกันนะครับคุณผู้ชมหรือจะลองไปปรับทำขายนะครับก็น่าสนใจเหมือนกันนะครับ
อาจารย์ยิ่งศักดิ์มาแล้วมาทุกครั้งเห็นหน้าคนนี้ก็จะมีแต่ของอร่อยมาฝากคุณผู้ชมนะครับวันนี้อาจารย์ยิ่งศักดิ์มีฟรุตตามิน่า fruit pie มาฝากสามรสชาติที่น่ารับประทานมากเลยนี่คุณดูอันแรกนี่สิอันนี้เป็นฟรุตตามิน่าสอดไส้ด้วยส้ม puree ของเราส้มจริงๆส้มทั้งลูกเลยนะครับบดผสมส้มจนกระทั่งละเอียดหวานน้อยไม่ต้องกังวลเลยเสร็จแล้วก็จะได้พายที่มีความเป็นส้มส้มนะครับ อันที่สองนี่ก็คือฟรุตตามิน่าสับปะรดนั่นเองเราสอดไส้ด้วยสับปะรดสายพันธุ์ดีกลิ่นหอมมากทีเดียวเหมือนเดิมไม่หวานมากนะครับ และอันสุดท้ายอันนี้นี่เป็นสตรอเบอรี่เราใช้ผลสตรอเบอรี่สดๆจัดการทำกระทั่งจนเป็น puree ที่มีรสชาติสตรอเบอรี่จริงๆตามธรรมชาติ พายทั้งสามชนิดใส่น้ำตาลในปริมาณที่น้อยมากนี่เวลาคุณสั่งไปคุณจะได้แบบนี้ส่งไปทั้งถาดโลหะแบบนี้เลยมีคนถามว่าทำไมจะต้องส่งไปทั้งถาดแข็งๆแบบนี้อ้าวก็ใส่ในกล่องกระดาษกว่ามอเตอร์ไซค์จะขี่รถไปส่งคุณถึงบ้านเกิดตกเกิดหล่นพายไม่เป็นอะไรเลยบรรจุอยู่ในถุงสุญญากาศแบบนี้นะครับข้างในมีเปลือกพายของเราซึ่งเป็น shortcrust pastry ที่มีความหอมกรุบกรอบสอดไส้ด้วย puree ผลไม้นานาชนิดที่หวานไม่มากจนเกินไปท็อปปิ้งของเราอันนี้เป็นท็อปปิ้งด้วย streusel ของเราทั้งหมดเลยเมื่ออบสุกอยู่ในถุงสุญญากาศแบบนี้เอาไปใส่ตู้เย็นช่องแช่แข็งเก็บได้นานนับเดือนแต่ถ้าเกิดคุณตัดเรียบร้อยจะสามารถนำเข้าเตาอบสามารถจะใส่ air fryer ฝาครอบอบลมร้อนโอ้โหเหมือนคุณทำเองและอบสุกใหม่ๆเลยนะครับอย่าลืมนะอยากรับประทานพายต้องสั่งพายของเราฟรุตตามิน่าไม่มีใครทำขายมีเราทำขายเพราะว่าโถใครจะคิดได้ว่าต้องส่งไปทั้งถาดแบบนี้มูลค่าถาดเท่าไหร่เสร็จแล้วคุณก็เอาไว้ใช้อบขนมต่อได้เลยนะครับหนึ่งถาดแปดร้อยห้าสิบบาทส่งฟรีถึงบ้านย้ำนะครับฟรุตตามิน่า fruit pie สอดไส้ด้วยส้ม puree สับปะรด puree และสตรอเบอรี่ puree ทั้งสามรสราคาแปดร้อยห้าสิบบาทช่องทางการสั่งซื้ออยู่ตรงนี้เรียบร้อยนะครับส่งฟรีนะ
อร่อยจริงๆครับอาจารย์ยิ่งศักดิ์การันตีแน่นอนนะครับสนใจสั่งนะครับโทรเข้ามาได้เลยนะฮะ ศูนย์ สอง หก แปด สอง เจ็ด หก สี่ สี่ นะครับหรือ ศูนย์ เก้า สอง สอง หก ห้า แปด เก้า หก แปด นะครับหรือว่าสามารถสั่งทางออนไลน์นะครับได้ทุกแพลตฟอร์มนะครับที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอตามนี้เลยครับจัดส่งฟรีทั่วประเทศด้วยนะครับคุณผู้ชม และส่วนใครนะครับที่ชื่นชอบการทำอาหารนะครับอยากได้สูตรเมี่ยงส้มโอกระทงทองของ chef ประจวบนะครับหรือว่าอาหารคาวหวานอีกมากมายนะฮะสามารถเข้าไปชมกันได้เลยนะครับทั้ง YouTube Facebook Instagram นะครับพิมพ์คำว่ายิ่งศักดิ์ฟู้ดนะครับเจอเลยสูตรในนั้นมีหมื่นกว่าสูตรเลยนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับ